ประเทศนี้มันก็เหมาะกับการใช้จักรยานเดินทาง รัฐบาลก็มีแผนที่ทำ park connector ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่าง park แต่ละ park ที่อยู่ในเกาะเนี้ยครับไปได้ด้วยทางจักรยานครับ
ประเทศสิงคโปร์เนี่ยถ้ารถติดเนี่ยเราก็ใช้จักรยานเพราะว่าเขาทำถนนอะไรเนี่ยเพื่อรองรับคนที่ขี่จักรยานทุกที่ของสิงคโปร์ฮะ
ทางจักรยานประเทศนี้บางทีก็จะอยู่ร่วมกับฟุตบาท บางทีก็จะอยู่ในถนน บางทีก็จะอยู่ในสวน คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนสามารถเดินทางรอบสิงคโปร์ได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจเราอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์ครับ ขณะนี้เป็นเวลา 8 โมงครึ่งผมเพิ่งเสร็จสิ้นความสุขใหม่ล่าสุดของการเที่ยวสิงคโปร์ครับ ซึ่งไม่ใช่การช้อปปิ้งแล้วก็ไม่ใช่การกินอาหารอร่อยๆ นั่นก็คือการปั่นจักรยานครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ มาเที่ยวสิงคโปร์รอบนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะปั่นจักรยานเที่ยวสิงคโปร์ครับแล้วก็วิธีการที่ดีสุดก็คือว่าไปเช่าจักรยานครับผมก็เลยไปที่ย่าน East Coast ซึ่งเป็นย่านที่มีคนปั่นจักรยานเยอะที่สุดนะฮะแล้วก็มีจักรยานให้เช่าเยอะที่สุด ที่นี่ก็มีร้านจักรยานเยอะมากครับผมไปเลือกจักรยานเสือภูเขามานะครับแล้วก็ขอเช่าเขา2วันนะฮะแล้วเราก็เช่ามาเพื่อเตรียมจะปั่นเที่ยวในเมืองกัน ผมได้ยินมาว่าสวนสาธารณะใน East Coast นะครับเป็นจุดที่มีนักปั่นมาปั่นเยอะมากๆพอได้จักรยานเสร็จปั๊บเราก็ข้ามถนนนะฮะลอดใต้อุโมงค์ใต้ทางไฮเวย์เนี่ยฮะขึ้นมาเราก็จะมารอดักเจอนักปั่นนะครับ แต่ว่าฝนฟ้าไม่เป็นใจครับตั้งแต่เช่าจักรยานจากร้านออกมาเนี่ยฝนก็ตกเลยฮะแล้วก็ตกเรื่อยๆตั้งแต่บ่ายๆต้นๆจนถึงตอนเย็นๆเลยนะครับทำให้แทบจะไม่เจอนักปั่นเลยนะฮะ เราเลยได้เจอแต่น้องๆเด็กมัธยมนะครับที่ออกมาขี่จักรยานเล่นกันในสวนสาธารณะนะครับ การปั่นจักรยานเที่ยวในสิงคโปร์นะครับไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่ามันก็จะง่ายขึ้นอีกเยอะถ้าเกิดว่าเรามีนักปั่นเจ้าถิ่นมานำทางเราไปนะฮะทริปนี้เนี่ยผมได้ชาวไทยในสิงคโปร์มาช่วยเยอะมากเลยครับคนแรกก็คือว่ากิตนะครับกิตเป็นสถาปนิกที่ทำงานในสิงคโปร์มา 7-8 ปีนะฮะ กิตมาทำงานเป็นสถาปนิกที่สิงคโปร์นานหรือยังครับ
เกือบ8 ปีแล้วครับ
ตอนนั้นคิดอะไรครับถึงหันมาใช้จักรยานในสิงคโปร์
จริงๆก็เห็นคนขี่กันเยอะแล้วแล้วคือเห็นเขาปั่นตามถนนกันแล้วก็เราคิดว่าเราน่าจะปั่นได้ก็น่าจะลองดู
ตามถนนนี่แปลว่าเราไปปั่นพร้อมกับรถ
ใช่ บนฟุตบาทเนี่ยถ้าเราปั่นตามคนเดินเท้าเนี่ยแล้วถ้าเราไปกดแตรเนี่ยเขาจะไม่พอใจ
ก็ถือว่าเป็นทางเดินของคน
ใช่
จักรยานเป็นเหมือนผู้ใช้รองอย่างนั้น
ใช่
แต่ว่านักปั่นก็สามารถใช้ฟุตบาทแทนในบางช่วงได้
ในบางช่วงได้
เท่าที่เห็นนะฮะมันก็ง่ายมากเลยนะแค่ตรงทางขึ้นทางลงนะฮะไม่ต้องทำขอบชันๆทำพื้นลาด
ใช่
จักรยานมันก็ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นสบายมาก
ทีนี้การปั่นในเมืองเนี่ยมันต้องปั่นยังไงฮะ
ผมปั่น ชิดซ้ายแล้วก็รอสัญญาณไฟแต่ถ้าสมมุติว่าผมต้องเลี้ยวขวา ผมจะไม่เข้าเลนรถผมจะ เหมือนคนคือข้ามทางม้าลายตามคนไปรอไฟแดงแต่ว่า
ครับ แล้วเราไฟแดงแล้วก็เข็นข้าม
มีฝรั่งที่ออฟฟิศเขาพูดว่าปั่นที่เนี่ยยาก เหมือนคนขับรถเนี่ยไม่ค่อยแคร์คนปั่นจักรยานเท่าไหร่
ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับพี่จากเมืองไทยนะพี่ว่าที่เนี่ยแคร์กับเมืองไทยเยอะเลย <laughs> ชีวิตการปั่นจักรยานบนถนนเนี่ยสิงคโปร์มันเอื้อให้ปั่นจักรยานเพื่อการสัญจรได้มากน้อยแค่ไหน
คือเขาก็มีสร้างเป็น PCN คือ Park Connector Network จะเป็นทางเชื่อมระหว่าง Park
บนถนนเส้นนี้นะครับที่เรียกว่า PCN หรือว่า Park Connector Network นะครับเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างสวนสาธารณะแต่ละแห่งเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็ PCN เนี่ยมักจะผ่านเข้าไปยังกลางชุมชน เราก็จะได้เห็นพี่น้องชาวสิงคโปร์นะครับได้วิ่งหรือออกกำลังกายกันท่ามกลางอากาศดีๆในเช้าวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ครับ กิจก็อาสาพาเราไปดู PCN นะครับ กิจก็เลือกเส้นทางที่คิดว่าจะได้เจอวิวที่สวยที่สุดนะครับ แล้วก็ปลายทางเป็นสะพานจักรยาน กิจครับข้างหลังเรานี้เรียกว่าอะไรครับ
มันเป็นสะพานข้ามทางด่วนเนี่ยครับ มันจะได้เชื่อมต่อให้ ลื่นไหลมากขึ้น
แล้วสะพานนี้ใครใช้ได้บ้างครับ
ได้ทั้งคนเดินแล้วก็คนปั่นจักรยาน มันทำให้ระยะทางแต่ละ park เนี่ยมันไกลขึ้น คนจ็อกกิ้งก็จะมีระยะทาง
ครับ
คนปั่นจักรยานก็จะมีระยะทาง แต่ถ้าบางจุดที่แบบเป็น park เล็กๆเนี่ย เมื่อมันเชื่อมต่อกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อย่างบริเวณคลองเนี่ยครับเขาก็จะทำเป็นทางเชื่อมได้ หรือโดยทางเท้าที่มันใหญ่พอก็จะเป็น PCN ได้เหมือนกัน
แล้วอย่างเมื่อเช้าที่เราผ่านมาเป็นเหมือนคลองน้ำทิ้งด้วยซ้ำนะคลองส่งน้ำ
ใช่แต่บรรยากาศดีเลย ยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับ ก็คือตึกที่พักอาศัยเนี่ยเขาก็จะสร้างเลียบคลองไปด้วย แต่พอทางรัฐบาลทำเป็น park ขึ้นมาเนี่ย คนก็สามารถเดินลงมาแล้วก็ออกกำลังกายได้เลย
คนที่อยู่ในตึกก็เหมือนกับว่าแค่ตื่นเดินลงมาใต้ถุนตึก
เท่านั้นเอง
ก็เจอพื้นที่ออกกำลังกายแล้ว
เขียวอากาศสดชื่น ที่นี่เขาสามารถทุบตึกแล้วก็สร้างใหม่เพื่อให้ผังเมืองที่ดีกว่าได้
รัฐบาลเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เขาทำได้
พอถึงตอนเที่ยงนะครับ เรากับกิจก็แยกย้ายจากกันไปครับผม แล้วก็มีนักปั่นกลุ่มใหม่มาทำหน้าที่นำทางเราต่อนะฮะ คราวนี้จะมีเอกกับเม้งนะครับ มาช่วยพาพวกเราเดินทางไปริมประเทศสิงคโปร์เลยครับ ซึ่งวิธีการจะไปเนี่ยก็คือเอาจักรยานใส่รถไฟใต้ดินนะครับ ซึ่งเราต้องใช้รถพับเท่านั้นถึงจะสามารถขึ้นรถไฟได้นะครับ งานนี้ก็เลยได้มีคนไทยใจดีอย่างเจดให้ยืมรถพับมา พวกเราก็เลยต้องเปลี่ยนรถจากเสือภูเขานะครับกลายมาเป็นรถพับ ซึ่งผมก็ต้องหัดพับอยู่พอสมควรนะครับกว่าจะพับคล่องแล้วก็สามารถเข็นเข้าสถานีได้อย่างไม่อายใครครับ ครึ่งวันบ่ายวันนี้นะครับ เราก็มาปั่นกันต่อกับนักปั่นอีกกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งเป็นนักปั่นชาวไทย ซึ่งกลุ่มนี้เป็นนักปั่นที่มีสไตล์การปั่นแบบปิกนิกครับ พวกเขาชอบเอารถพับปั่นจักรยานออกไปขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปเที่ยวตามสวนสาธารณะต่างๆทั่วสิงคโปร์นะฮะ ซึ่งพวกเขาอยู่ที่นี่กันแล้วครับ เดี๋ยวไปฟังกันว่าที่นี่คือที่ไหนครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่นี่เรียกว่าปองโกวอเตอร์เวย์ จริงๆ มันเป็น PCN อันใหม่ที่ดีไซน์มาโดยเก็บ character ของสภาพเดิมครับ ก็ทำเป็น wetland เพราะตรงนี้มันเป็นป่าชายเลนติดทะเลอะไรเงี้ยครับ คนก็จะมาปั่นมาวิ่ง มันก็คือเหมือนเป็นธรรมชาติอะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเขาทำอะไรกับพื้นที่ที่มีอยู่แล้วได้บ้าง ถ้ามองผ่านป่าสนเนี่ยจะเป็นประเทศมาเลเซีย แล้วประตูกั้นน้ำเนี่ยเขาจะรอพอน้ำทะเลมันลงเนี่ยเขาถึงจะแบบปล่อยน้ำออกไป เพราะว่าน้ำที่เก็บมาเนี่ยมันจะเก็บมาจากทางระบายน้ำทั่วไปอะค่ะ ทางนี้ก็จะรวบรวมน้ำแล้วก็จะออกมาทางนี้ค่ะ ไอ้ทางระบายน้ำเนี่ยก่อนที่น้ำมันจะออกไปเนี่ยมันสามารถจะกลับคืนประโยชน์อะไรให้กับชุมชนรอบๆได้บ้างก็คือตามระหว่างทางที่เรามาจะมีคนขี่จักรยานคนวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยอันนี้นะคะที่คือความสวยคือน้ำจะสกปรกก็คือไม่เป็นไร
เหมือนตอนนี้ก็เป็นแค่เขื่อนเก็บน้ำธรรมดาเนอะแต่ว่าพอเขาเอางานออกแบบเข้าไปใส่นะฮะมีการจัดการ landscape มันก็ดูดีขึ้นเยอะ
ในกลุ่มส่วนใหญ่จะใช้รถพับกันนะครับ
ครับ
ก็ถ้าวางแผนแล้วรู้ว่าจะไปที่ไหนกันแล้วก็ขึ้นรถไฟรถเมล์ออกจากบ้านครึ่งชั่วโมงก็ได้เจอธรรมชาติอย่างนี้แล้วครับมันง่ายมาก
ค่ะ
อย่างแก๊งกลุ่มเนี่ยฮะที่เป็นเพื่อนของเอกเนี่ยเป็นใครกันนะครับ
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มคนไทยแล้วก็เริ่มคุยกันแล้วจักรยานเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมเพราะว่าตอนทำงานเนี่ยวันธรรมดาค่อนข้างเครียดแล้วก็เหนื่อยมากบางคนก็จะแบบขี่วันเสาร์เหรอเดี๋ยววันศุกร์เราจะรีบทำงานนะแล้วเพื่อที่วันเสาร์เนี่ยเราจะได้ตื่นมาเพื่อขี่จักรยานกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับความสุขเราก็มีมากขึ้นทุกครั้งที่เราปั่นลมเย็นๆที่มันปะทะหน้ามันก็ทำให้เราลืมเรื่องร้อนใจไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสุขเนี่ยมันคือมันเริ่มตั้งแต่นั่งรอกันคุยกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปไหนแล้วก็แบบไปให้ถึงเสร็จปิ้งบาร์บีคิวอะไรกินเสร็จนั่งคุยกันแล้วก็กลับบ้านแค่นี้แล้วก็แบบค่อนข้าง happy มากเลยค่ะ
ผมรู้สึกว่าคนไทยจำนวนมากจะมองสิงคโปร์ในแง่ของแหล่งช้อปปิ้งนะฮะหรือว่าเป็นในแง่ของการออกแบบแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการเป็นเมืองจักรยานนะครับคือเขาไม่ได้สร้างทางใหม่แต่ว่าใช้ทางที่มีอยู่แล้วมาเชื่อมกันมาทำให้พื้นที่สีเขียวจุดต่างๆของเมืองเนี่ยมันต่อหากันอีกอันนึงที่ผมชอบมากคือว่ามีการกิจกรรมการปั่นจักรยานรอบเกาะนะฮะมันเป็นเหมือนเส้นทางคลาสสิกเส้นทางหนึ่งที่ทุกคนต้องอยากลองปั่นกันสักครั้งในชีวิตนะครับ คืนนี้เรามีนัดรวมกลุ่มชาวไทยที่อยากปั่นจักรยานรอบเกาะสิงคโปร์กันนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นชาวไทยที่ทำงานที่สิงคโปร์นี่แหละ เราก็ได้สมาชิกไปทั้งหมดประมาณสัก 20 กว่าคนครับ เจอกันที่หน้าสิงคโปร์อาร์ตมิวเซียมหรือว่าแซมครับ
รวมตัวหน่อยรวมตัวหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะปั่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเอาให้จบ เราคิดว่า จุดพักเราน่าจะน้อยลง
ทริปนี้เนี่ย character ของมันก็คือจะเป็นการปั่นวนรอบเกาะแบบรอบเลยนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาปั่นเริ่มต้นในช่วงหัวค่ำ ระยะทางประมาณสัก 128 กิโลเมตร โดยจะมาสิ้นสุดลงในเวลาเช้านะฮะ เป็นการปั่นข้ามคืน สมาชิกวันนี้นะครับมี 2-3 คนครับที่ซื้อรถใหม่มาปั่นวันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับทำไมถึงเตรียมการต้องซื้อรถใหม่เลยครับ
ก็คราวที่แล้ว ใช้รถที่เช่าค่ะเราเหนื่อยเหนื่อยมาก ไหนๆก็จะปั่นทั้งเกาะแล้วก็ซื้อซะเลย
ครั้งที่แล้วเหนื่อยมากก็เลย น่าจะมีเครื่องเบาแรงหน่อย
คือขึ้นเนินเราอ่อยให้ค่ะ เดี๋ยวเราตอนเราลงเนินแล้วเดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างค่ะ
ทราบว่าพี่หอยของเรานี่ปั่นอยู่ที่นี่มาหลายปีมาก คืนนี้กะว่าไงบ้างครับ อยากคาดหวังอะไรบ้างครับ
ก็คาดหวังว่าจะได้เช้าอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
คิดว่า 128 โลนี่ไหวไหมครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะอายุก็เยอะแล้ว ข้างหน้าเดี๋ยวมีจุดพักเป็น โรงอาหารครับ ก่อนขึ้นเนิน
ตอนนี้เรามาได้1 ใน 5 ของเส้นทางนะครับ แล้วก็นี่เป็นจุดพักใหญ่จุดสุดท้ายที่เต็มไปด้วยร้านอาหารนะฮะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปจะเป็นป่าแล้วไม่ค่อยมีอะไรกินแล้วฮะ ก็ต้องเรียกว่าทุบหม้อข้าวกันที่เนี่ยครับ ระหว่างพักก็เป็นการเติมพลังหลายรูปแบบนะครับนี่มืออาชีพก็จะเป็น power bar นะฮะ อันนี้ผม มือสมัครเล่นก็จะเป็นกล้วยครับ
หลังจากที่เราเติมพลังกันอย่างเต็มที่นะครับ เราก็มุ่งหน้าต่อไปยังด้านทิศตะวันตกครับ บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ถือว่าสวยงามมากๆ เพราะว่าเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ เต็มไปด้วยป่า แล้วก็นอกจากมีต้นไม้เยอะแล้ว ยังเต็มไปด้วยกุโบร์หรือว่าหลุมศพของชาวมุสลิม รวมไปถึงฮวงซุยของชาวจีนด้วย เรียกว่าปั่นไปแล้วก็เย็นไปเลยครับ
เมื่อกี้พี่อังกฤษบอกว่าให้ท่องอิติปิโสระหว่างปั่นมันจะได้ไม่ต้องคิดมากว่าเรามาทำอะไรกันอยู่
พอเราเดินทางมาถึงระยะทางประมาณเลข1หรือว่าเลข2ของเกาะสิงคโปร์ สมาชิกบางส่วนของทริปก็เริ่มออกอาการล้านะครับ เริ่มมีการจอดจักรยานแล้วก็ลงมานั่งอย่างจริงจัง พอใกล้จะเช้านะครับ สีหน้าของนักปั่นแต่ละคนก็เริ่มดูมีชีวิตชีวาขึ้น เพราะรู้ว่าเราใกล้จะถึงปลายทางเข้ามาทุกทีแล้ว และก็ระยะทางอยู่อีกไม่ไกล หลายๆคนที่เคยอ่อนล้าหรือว่าเหนื่อยหมดแรง ก็เรียกพลังกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เกือบ7โมงแล้วฮะ เรามาถึงสวนสาธารณะริม East Coast นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วฮะ อีกประมาณสัก 10 กว่ากิโลก็จะถึงกลางเมืองแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเมื่อกี้ตอนที่เราปั่นเข้ามาสัก 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เราปั่นท่ามกลางสวนสาธารณะนะครับ ก็จะมีต้นไม้ครึ้มมาตลอดทาง แล้วก็ฟ้าก็ยังไม่สว่างมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามองไปข้างหน้าเห็นกลุ่มเดียวกันก็จะเห็นไฟท้ายของพวกเราวิบวับวิบวับ ถ้าเกิดว่าจะเป็นจักรยานที่สวนมานะฮะ ก็จะเห็นเป็นไฟสีขาวนะครับ กระพริบกระพริบกระพริบกันมา ก็มองแล้วก็เหมือนหิ่งห้อยประดับสวนเหมือนกันนะครับ รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมประทับใจที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดมาจากผู้ชมครับ นักปั่นชาวไทยในสิงคโปร์เป็นคนช่วยกันคิดหัวข้อให้พวกเรานะฮะ แล้วก็เป็นคนช่วยกันเลือกสถานที่ที่พวกเราควรจะไป เป็นคนหาจักรยานให้พวกเรา แล้วก็เป็นคนที่ปั่นนำทางพวกเรา แล้วก็ปั่นเป็นเพื่อนพวกเราไปตลอดทางเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ด้วยเด็ ด้วยเด็ ได้ปั่นกับเพื่อนๆหลายๆคน แล้วก็เพิ่งรู้จักเพื่อนๆใหม่ด้วย สนุกมาก
ก็เหนื่อยนะครับ แต่ก็ชื่นใจครับ ก็ ตั้งใจมาครั้งที่สองนี้ ก็ สำเร็จแล้วครับ เอาไปคุยกับใครได้เลยเนี่ยแหละจักรยาน ผ่านมาแล้วรอบประเทศหนึ่ง
มันเหมือนกับสู้กับตัวเองประมาณหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ เราคอยสิ่งที่เห็นเนี่ยค่ะ มันก็คุ้มค่าค่ะที่ได้มาถึง
ทุกคนคงคิดว่าทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า หลังจากทำได้แล้ว เหมือนเนลสัน แมนเดลาพูด
แมนเดลา พูดว่า
อะไรนะ everything is impossible until it's done.
แล้วในฐานะของผู้นำความยากของทริปนี้คืออะไรครับ
การประคองไปด้วยกันมั้งครับ ผมว่านั่นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ทริปมันสมบูรณ์
สำหรับผมความพิเศษของการปั่นจักรยานรอบเกาะสิงคโปร์ก็คือการได้ปั่นกับเพื่อน ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มต้นทริปด้วยความเป็นคนแปลกหน้า แต่ว่าเมื่อจบทริปแล้วเราได้กลายเป็นเพื่อนกันครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการใช้จักรยาน จากรายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจครับ เจ็บขามากเลย เดี๋ยวกูถ่ายรายการออกมาแล้วคนดูจะรู้สึกว่าทำไมนี่ไม่เหนื่อยก็เลย ล้างหน้าไปเลย